อ่ะแชร์หน้าจอไปแล้วเห็นยังเอ่ย
เห็นแล้ว
เห็นค่ะ
ใครไม่เห็นบอกด้วยนะ
เห็นแล้ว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 
คราวที่แล้วเรา
ให้เขียน กระดาษไหมคะ
อะไรอะไรนะ
ให้เขียนกลางหน้ากระดาษไหมคะ
ยังไม่ให้เขียนครับเดี๋ยวถ้าเขียนจะบอกนะ คราวที่แล้วเดี๋ยวบอกกันว่าคราวที่แล้วเราเรียนเรื่องเครื่องมือเกษตรกันไป ถ้าใครยังไม่จำไม่ได้หรือยังไม่ได้ดูไปดูคลิปย้อนหลังได้ แต่วันนี้วันนี้ เดี๋ยวครูจะทบทวนให้สักนิดนึง แล้วก็ หลักๆเลยวันนี้เราจะเรียนเรื่อง การดูแลรักษาเครื่องมือเกษตร แต่ก่อนจะเริ่มเรียน แน่นอนว่าก็ต้องมี กิจกรรมมาให้เล่นกันสักนิดนึง
อ่า
อ่าไปลุย
กิจกรรมอะไรอ่ะ
คำถามมีอยู่ว่า อ่านออกไหมเอ่ย อะไรเอ่ย
อะไร
ด้ามยาวๆ
ด้ามยาวๆ
ใช้ถักหญ้าก็ได้
ใช้ถักหญ้า
ใช้ขุดดินก็ได้
ใช้ จอบเหรอคะ
ฮะ
จอบเหรอ
พั่ว
อ่ะอ่ะอ่ะจอบพลั่ว
เสียมค่ะ
เสียมอ่ะ
พั่ว
พลั่ว
จอบ จอบ
ขอขอขอถามขอถามนิดนึงนะพลั่วที่ใช้ถักหญ้าได้ได้เหรอ
จอบ
<laughs> อะไรเอ่ยอะไรเอ่ย เนี่ยคำใบ้มันอยู่ว่าใช้ถากหญ้าก็ได้ใช้ขุดดินก็ได้ นึกนึก
อ้าวแวะแวะแวะ
อะอะไรเอ่ยอะไรเอ่ย แต่กี้มีคนตอบถูกมามาแล้วด้วย
จอบ นี่นี่นี่มีตัวนี้มีตัวนี้ตัวนี้
จอบเหรอ
อ่ะเฉลยเฉลย
จอบ
มันก็คือ
จอบค่ะ
จอบ
จอบ
จอบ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 
เนี่ย เขามีบอกว่าเอาไว้ขุดดินถางหญ้า
เออ อืม
จอบ
เก่งมากเก่งมาก
กี่โกน
แล้วหลายคนก็ตอบถูกกันหลายคน
โกนและ กี่โกนกี่โกน
อย่าขี้โกงนี่โอ้อย่าอย่าเปิดดู
อะไรไม่ได้กู
ไม่ไม่ F F F บอก F บอก F F F เปิดดู
เอ แอบดูจะแอบดู
อ่ะอย่ามาอีกข้ออีกสักข้ออีกสักข้อ
ไปดูแล้วก็เจ็บ
อืมลองลองไม่ดูลองลองนึกก่อนลองนึกก่อน ถ้าเกิดไม่ได้จริงค่อยดู อ่ะอีกข้อต่อมา อะไรเอ่ยอันเล็กๆยาวๆพ่นน้ำออกจากปากได้
อ้า อ้า บัวบัวรดน้ำ
ที่เรา
เฮ้ยพั่วบ้านเอง
ค่ะ
<laughs> พั่วบ้านเองพ่นน้ำได้เหรอเนี่ยไอ้กราฟ
บัวรดน้ำ
อะ
บัวรดน้ำกับสายยางค่ะสายยาง
บัวรดน้ำ
ฮะ
สายยาง
อ่ะเอา
สายยางค่ะ
ฟังอีกรอบหนึ่งรอบนะ
บัวรดน้ำไงดูอยู่
ครูใบ้ให้เลยนะ มันมีแค่อย่างเดียว เล็กๆยาวๆอะไรเล็กๆยาวๆพ่นน้ำได้
วรดเอ้ยบัวรดนะคะ
อ่ะนึกนึกอ่ะ ให้ให้เวลาคิดดีๆ
บัวรดน้ำใส่บัวรดน้ำกับสายยาง
อย่างเดียวมีอย่างเดียวมีแค่อย่างเดียว
ก็
โต๊ะอะไรครูโต๊ะที่มันพ่นน้ำแล้วหมุนหมุนอ่ะ
สายยาง สายยางแล้วกันสายยางค่ะ
ยาง
อ่ะ
ยายาง
ใจเย็นใจเย็น
แล้วก็
โต๊ะ
ให้สายยางกับบัวรดน้ำ
อะไรอ่ะ ยา
หนูจำชื่อมันไม่ได้ค่ะแต่หนูคิดภาพออกแล้วมันคือยังไง
<laughs> อ่ะอ่ะเฉลยเลยแล้วกัน
ที่พ่นน้ำเย็นเหรอครู
ถ้าใครบอกว่าบัวรดน้ำมันถูกไหมเอ่ย ไม่ถูกเพราะว่าครูบอกว่า มันอันเล็กๆยาวๆมันก็ต้องเป็นสายอะไร
สายยาง
สายยางฉีดน้ำ
ยา
มันก็บอกว่าสายยาง
อ่ะแต่กี้มีหลายหลายคนเราตอบสายยางถูกต้อง อ่ะมาเริ่มเลยมา เครื่องมือเกษตร เครื่องมือเกษตรเขาบอกว่าเป็นอุปกรณ์ที่สร้างขึ้นเพื่อช่วยทุ่นแรงเราและอำนวยความสะดวกเรา ในเวลาทำงานให้ทำงานได้สบายสะดวกสบายมากขึ้น จริงไหมเอ่ย อ่ะลองคิดดูนะถ้าเกิดเราจะขุดดินแต่เราไม่ใช้เสียมไม่ใช้จอบเราต้องใช้อะไรขุดเอง เราก็ต้องใช้มือขุด
ใช้หมาค่ะ
ใช้มือขุดใช้ไม้ขุดมันยากไหมเอ่ยมันยากมาก แต่ถ้าเกิดว่าเรามีเสียม มีจอบ เออ จับขุดจับขุดจับขุดปุ๊บนี่ทำท่าไปปุ๊บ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 แป๊บเดียว ได้หลุมแล้ว ยิ่งสมัยนี้ ยกตัวอย่างเรื่องนาข้าวเลย
ขาวเยอะเยอะเยอะ
นาข้าวเมื่อก่อนต้องไป เกี่ยวข้าวเกี่ยวข้าวเกี่ยวต้นข้าวมาแล้วจับมัด จับข้าวต้นข้าวมัดเป็นก้อนแล้วก็ไปทุบเอาเมล็ดเมล็ดข้าวออก กว่ากว่าจะได้แต่ละเมล็ดเนี่ยโอ้โหบอกเลยว่าเหนื่อยเหนื่อย เหนื่อยมากๆแต่ว่าสมัยนี้ มีรถเกี่ยวข้าวเกี่ยวปุ๊บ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 ได้เมล็ดข้าวออกมาเลย แค่วิ่งผ่านก็ได้เมล็ดข้าวแล้วอะ
โต โตโต
สบายมาก
ดาดา จ้า
อ่ะเหมือนเดิมเลยเครื่องมือเกษตรแบ่งออกเป็นสองชนิด ชนิดแรกนี่ใช้กับดิน อีกชนิดก็คือใช้กับใช้กับพืช
เออไม่ใช่ สี่สองปู
อ่ะ วันนี้วันนี้บอกก่อนนะวันนี้ครูแค่ยกตัวอย่างการ ดูแลรักษาเฉยๆส่วนอุปกรณ์การใช้เราเรียนกันเมื่อสัปดาห์ที่แล้ว
สามปู
อ่ะมาอันแรกอันแรกเรียกว่าช้อน
ปู
ปลูก ใช้สำหรับอะไรเอ่ยช้อนปลูก
ใช้ใช้ขุดปลูกปลูกและยะยาต้นกล้า
ใช้สำหรับขุดหลุมปลูกและย้ายต้นกล้า
อ่าตักดินตักปุ๋ยก็ได้เหมือนกันอ่ะ ถ้าเกิดเราใช้เสร็จแล้วควรทำยังไงดี
เอาไปเต็ด
ไปลา
อ่ะ สมมติเราขุดดินเสร็จแล้ว
เอาไป เอาไปล้าง
ช้อน ช้อนช้อนปูนเปิดดินเราก็ต้องเอาไป
ล้าง
ล้าง
ล้างออกล้างคราบดินออกให้หมดแล้วทำไงต่อ
ขึ้นสนิม
ฮะ
เช็ดให้มันหาย
เราก็ต้องเช็ดให้แห้ง
เช็ด แล้ว
อ่ะ
งั้นถึงเถอะ
ถ้าเกิดว่าที่บ้านใครไม่มี น้ำมันกันสนิมก็ไม่เป็นไร แต่ว่าถ้าเกิดมีก็ควรจะทาไว้ เพราะว่า ถ้าเกิดเราทาไว้มันถ้าเกิดเราทาไว้ดี มันก็จะไม่เกิดสนิมทำให้อายุการใช้งานของช้อนปลูกเนี่ย มันอยู่ไปได้อีกหลายปีเลย
ใช่ค่ะครูหนูใช้สองสองใช้เปสองสามวันก็ขาดแล้ว
บางคนก็เหมือนกันบางคนเอาไปล้าง แล้ววางไว้เฉยๆ ไม่ยอมเช็ดให้แห้งจะเกิดอะไรขึ้น
บุ้งกี่
สะอะไร มันก็จะเกิดสนิมขึ้น พอเวลามาใช้เราก็มันก็ ถ้าเกิดมันสนิมโดนมือนะ อาจจะเป็นโรคแล้วก็เลือดออกเลยนะ เลือดออกแน่ๆเลย
ที่มันบวมๆมันนะที่มันเป็นบวมๆนะ
หรือบางทีขุดๆไปปุ๊บ หักก็มีนะเพราะว่าสนิมมันกัดเหล็ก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 อ่อนหมดแล้ว
เย่
เวลาใช้งานก็อาจจะเกิดอุบัติเหตุได้
จ่อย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 
ใครหวานี่การ์ดนั่งไงดีแล้วปกป้องมาไหนละการ์ด
เลยครับ
อ่ะต่อมา ส้อมพรวน ส้อมพรวนใช้สำหรับทำอะไรเอ่ยพรวนอะไร
ใช้พรวนดินและให้ดินร่วนชุ่ย
ใช้พรวนดิน ใช้พรวนดินให้ดินร่วนซุย วิธีทำความสะอาดก็เหมือนกับช้อนปลูกเลยตะกี้นี้ ใช้เสร็จแล้วต้องเอาไปทำอะไรก่อนล้างอะไร ล้างน้ำ
ล้าง
ล้างน้ำแล้วก็เช็ดอะไร
ให้แห้ง
เช็ดให้แห้งสุดท้ายถ้าเกิดมีน้ำมันก็ต้องทาน้ำมันกันสนิมด้วย และที่สำคัญที่สุดก็คือ เก็บเข้าที่ให้เรียบร้อยไม่ใช่ว่าเราใช้เสร็จแล้วทาน้ำมันกันสนิมเสร็จแล้ววางไว้ตามตามพื้น ถ้าผู้ปกครองเดินมาเหยียบเดินมาเตะ ผู้ปกครองอาจจะไม่ได้ได้รับบาดเจ็บก็ได้
เหยียบ เหยียบนะ
ดังนั้นถ้า ถ้าเราใช้เรียบร้อยใช้เสร็จเรียบร้อยทำความสะอาดเสร็จเรียบร้อย เราก็เก็บเข้าที่ให้เรียบร้อยด้วย อย่าไปวางทิ้งนะ อ่ะต่อมาอันนี้ มีใครเคยใช้บ้างถามจริงอันเนี้ยจอบ
ไม่มี
มีใครเคยใช้ไหมเอ่ย
ไม่เคยค่ะแต่
ไม่เคย
ไม่
ยายเคยใช้
อ่ะ
เคยค่ะ
เคย
เคยค่ะ
เอ๊ะเคยอ่ะเดี๋ยวป สี่ บอกก่อนเลยแต่ถ้าเกิดขึ้นป สี่ เมื่อไหร่ครูให้ใช้แน่จอบ
โอ้
จะให้ไปขุดดินทำแปลงเกษตรกันเรา
เคย เคยเห็นแต่ไม่เคยใช้
เออ มันอาจจะยังหนักอยู่สำหรับป สาม เราอาจจะยังมีแรงไม่พอเพราะว่าจอบค่อนข้างหนักนั้นจอบทำจากอะไร
เหล็กค่ะ
เหล็ก
จากไม้แล้วก็เหล็กค่ะ
ใช่ ไม้แล้วก็เหล็ก หรือบางหรือจอบบางอันไปเหล็กทั้งอันเลยก็มี
อุ้ยนอกก็เล็บเล็บนิดนึงเนี่ยตรงเนี้ย
จอบอ่ะจอบตะกี้ก็ตอบไปแล้วมาตอนแรกนะ ใช้ขุดดินถากหญ้า
อ่า
อ่ะใช้งานเสร็จแล้ว เราก็ควรจะ นี่ทำความล้างทำความสะอาดเช็ดให้แห้งทาน้ำมันกันสนิมเหมือนเดิมเลย และที่สำคัญที่สุดก็คือ จอบ ตรงนี้ตรงนี้เดี๋ยวขอวาดแป๊บหนึ่งตรงนี้มันมีอะไรมันมี มันทำไมเอ่ยตรงเนี้ย
ไม่รู้จัก
ตรงนี้มันคมมากๆ ถ้าเกิดเราวางไว้ไม่ดี
แหลม
เผลอไปเดินเตะเข้า
เอาไว้บา เลือก
แน่นอนว่าเลือดอาบแน่ๆ
เลือด
ใช่ ดังนั้นจอบนี่ต้องเป็นเก็บเก็บให้ดีเป็นพิเศษเลย
ใช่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 
อ่ะ ต่อมาต่อมา เครื่องมือที่ใช้กับงานพืชบ้าง
อ๋อนี่ไงอันนี้ก็มี
อ่า แต่วันนี้แค่ยกตัวอย่างไม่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 กี่อัน
ง่ายๆชิวๆ
เครื่องมือที่ใช้กับงานพืชก็คือเครื่องมือที่ใช้กับการปลูก การขยายพันธุ์ของพืชเป็นต้นนะ ยกตัวอย่าง
นี่
อ่ะ อันแรก
โคมันกัน
บัวรดน้ำ โอ้ไม่ต้องบอกหรอกมั้งเนี่ย บัวรดน้ำใช้ทำอะไรเนะ รู้กันอยู่แล้ว
ใช้รดน้ำต้น
รดน้ำไงครู
ใช่
กล้าต้นไม้ขนาดเล็ก
บัวรดน้ำก็ใช้รดน้ำต้นไม้ที่มีขนาดเล็ก
รดน้ำขนาดเล็ก
ว่าต้นไม้
อ่า
ว่าต้นไม้
ถ้าใช้งานเสร็จแล้วควรทำยังไง
เอาไปเกะเออ
เป็น
เอาวางไว้เฉยๆได้เปล่า
ไม่ได้
ไม่ได้
ไม่ได้ เพราะถ้าถ้าเราวางไว้เฉยๆ ถ้าเกิดว่าบัวรดน้ำมีน้ำขัง ตัวอะไรจะมาวางไข่เอ่ย
ยุง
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 อืม ดังนั้นใช้เสร็จแล้วเราก็ควรจะ
เทน้ำออก
เทน้ำออกให้เรียบร้อย แล้วก็เอาไปแขวน หรือเอาไปคว่ำให้เรียบร้อยด้วย อ้าว มาเป็นหน้าต่อมาให้ อ่ะ ชิ้นต่อมา อันนี้เรียกว่า
ถังน้ำ
ถังน้
มันมีหลายชื่อเหลือเกินอ่ะ บางบ้านก็เรียกกระแตง กระแป๋ง ถังน้ำ ไม่รู้ครูไม่รู้ไม่รู้บ้านใครเรียกอะไรบ้าง
ครูหนูเรียกกระแตง
ถังก็
ำแหละ
ถังน้ำดง
เออ บ้านครูเรียกกระแตง
ถ้าถังถังน้ำ
เออ มันมีมันมีหลายชื่อเหลือเกิน
ตาหนูก็เรียกกระแตง
ครูว่าอ่ะ เอาสมมติว่าเรียกถังน้ำแล้วกัน
ไม่เคยเห็นถัง แต่กูไม่เคย
<laughs> เออ
ไม่เคยเห็น
เผื่อเผื่อบางคนเรียกถังน้ำบางคนงง บางคนบอกครูที่บ้านนี้เรียกกระแตง อ้าว
ไม่มีถังน้ำ
<laughs> สรุปว่ามันมีหลายชื่อแล้วกันนะอันนี้ แล้วแต่บ้านใครจะเรียกยังไงแล้วกัน
มาเกิดมามี
ไม่มีถังน้ำ
อ่ะ แต่ชื่อจริงๆของมันอ่ะ เอาแบบชื่อตามหนังสือเรียนเลย เรียกว่าถังน้ำ อ่ะถังน้ำใช้ทำอะไรได้บ้าง ในหนังสือไม่มีแล้วอ่ะอ่านอ่านอ่านทีนี้รีบอ่านแล้วทีนี้
ใช้สำหรับตักน้ำรดต้นไม้ที่มีความแข็งแรงลำต้นขนาดใหญ่
ใช่ ใช้สำหรับรดน้ำต้นไม้ที่ต้นใหญ่
สมุดไม่มีแต่ดูตรงนี้ได้
ๆอืมอ่ะ
ที่ครูบอก
เขาบอกว่าหลังเสร็จหลังใช้งานเสร็จแล้ว เราก็ไม่มีอะไรมาก ก็ทำความสะอาดแล้วก็เก็บคว่ำเข้าที่ให้เรียบร้อย
อะไรอีกนะเอาบันที่หนึ่งเยอะแยะให้ถังเก็บ
เหมือนกับบัวเลย ถ้าเกิดเราหงายไว้ก็อาจจะมีตัวอะไรมา
ด้วยเขาก็ได้กิ้งเกลือไปนะ
ใช่ อาจจะมีแมลงหรือถ้าเกิดมีน้ำขังก็อาจจะมียุงมาวางไข่ อ่ะจบแล้ว
กิ้งเกลือ
อ่ะงานในวันนี้ เอาสมุดขึ้นมา
วากูอันเนี้ย
เอ้ยเอ้ยแป๊บนึงแป๊บนึง
เขียนวันที่แล้วค่ะ
ก่อนก่อนก่อนจะเริ่มทำขอสรุปคร่าวๆนิดนึงอ่ะสังมีใครสังเกตเห็นบ้าง
ทำไม
ถ้าเกิดว่าอุปกรณ์ทำจากเหล็ก ต้องทำอะไร มันเหมือนมันทำความสะอาดเหมือนกันทุกอย่างเลย สังเกตไหมเอ่ย เนี่ยช้อนปลุกก็ทำจากเหล็ก ส้อมพวนก็ทำจากเหล็ก จอบก็ทำจากเหล็ก
เพราะถ้าเราทำจากพลาสติกมันจะไม่แข็งแรง
ใช่ แล้ววิธีทำความสะอาด เห็นเปล่า เหมือนกันทุกอันเลย เห็นเปล่าเห็นเปล่าได้สังเกตเปล่านี่ ถ้าอุปกรณ์ทำงานทำจากเหล็ก เราก็ต้องทำความสะอาด
ทานะ
เช็ด ที่สำคัญก็คือเช็ดให้แห้ง
ฟังสนิท
แล้วก็ทาน้ำมันกันสนิม อ่ะ บอกแล้วนะ เดี๋ยวจะให้ทำเองแล้ว อ่ะ เอาสมุดขึ้นมา เขียนเลยลุยโลด อุปกรณ์ชิ้นนี้มีชื่อว่าอะไรเอ่ย
ช่อง
อะ
ช่อง
ซ่อมเหรอ อันนี้อันนี้ซ่อมเหรอ ไม่ซ่อมนะ
ช้อนปลูกค่ะ
ช้อน
ใช่อ่ะ
ช้อนปู
ปลูก
อ่ะช้อนปลูก
ช้อน
ลักษณะการใช้งานล่ะ ช้อนปลูกใช้ทำอะไรเอ่ย
ให้เขียนตามเลยใช่ไหมคะ
ใช่
วาดรูปได้ไหม
เราไม่ต้องเขียนจุดๆตามครูนะ วาดรูปด้วย วาดรูปด้วย แล้วก็
ไม่อยาก
ไม่ต้องเขียนจุดๆนะ
ไม่อยาก
แล้วก็อุปกรณ์นี้มีชื่อว่าช้อนปลูกเลย
เขียน เขียนอันนี้ไหมคะ ให้นักเรียนอะไรนี่แหละ
เขียนครับ เขียนหมดเลย
ครูค่ะเขียนข้อหนึ่งข้อสองข้อสามไหม
เขียนครับ เราจะได้รู้ว่าข้อไหน อ่ะข้อสองลักษณะการใช้งาน ช้อนปลูกใช้ทำอะไรเอ่ย จำได้เปล่า
ช้อนปลูกใช้ ขุดหลุม
อ่ะขุดหลุม
ปลูกและ ย้ายต้นกล้า
ใช่ ขุดหลุมปลูกย้ายต้นกล้า ตักดินตักปุ๋ยก็ได้ สุดท้ายข้อสามวิธีการดูแลรักษา แต่กี้บอกไปแล้วจำมันได้ปะเอ่ย อย่างแรกถ้าใช้เสร็จแล้วก็ต้องเอามาทำอะไรก่อน มีอยู่มีอยู่สาม
สะอาด
ล้าง
สะอาด
ล้าง ล้างแล้วไงต่อ
ค่ะเช็ดให้แห้งแล้วก็ทากันสนิม
เช็ดให้แห้ง ถูกต้ม
ครูขาทำกี่อันคะ
มีอยู่สองข้อ ข้อแรกเป็นช้อนปลูก อีกข้อหนึ่งเป็น อะไรเอ่ย ไม่บอกไม่รู้ อันนี้เรียกว่าอะไรนะ ข้อมีมีอยู่สองข้อนะ
บัวรดน้ำค่ะ
อ่ะมีอยู่สองข้อ โจทย์เหมือนกันเลย ต่างกันแค่รูป